เรื่องราวของเรากันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมขาเป็นเรื่องราวที่หลายเลยคนเนี่ยว้าวว้าวว้าวนะคะ รอกันมานานแล้วค่ะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกันค่ะ เป็นหนึ่งซีรีส์ที่น่าจับตามองมากๆ จากคนที่ไม่ถูกกันเนี่ยจะกลายเป็นความรักได้หรือเปล่านะคะ นักแสดงนำอย่างน้องซีเดชชาติค่ะ กับน้องคีนสุวิจักขณ์นะคะ คู่นี้ค่ะ ก็ฝากผลงานนะคะฝีไม้ลายมือในซีรีส์เรื่อง ไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกันค่ะ เป็นการเล่าเรื่องราวนะคะเหตุการณ์ที่ไม่ถูกกันและการันตีค่ะว่าซีรีส์เรื่องนี้ครบรสอย่างแน่นอนจะน่ารักขนาดไหน และน้องซีก็จะเผยนะคะว่าตัวเองเนี่ยเล่นเป็นอะไร น้องคีนเนี่ยจะน่ารักอย่างไรนะคะไปฟังน้องซีกับน้องคีนกันดีกว่าค่ะ
สนุกตรงไหนสนุกทุกตรงครับ
ทุกตรง
ส่งเลยเหรอ
ผมรู้สึกกับเป็นซีรีส์เรื่องเรื่องเรื่องที่ตั้งแต่เคยดูมาเป็นซีรีส์ที่ครบทุกรสเลยเพราะว่าปกติมันจะแบบว่ามีโรแมนติกแล้วจะมีดราม่ามี comedy แต่เป็นอันนี้มันเพิ่มเข้ามามี
แฟนตาซีเนาะ
แฟนตาซีด้วย แล้วก็มีตีกันด้วย
เออ
ผมรู้สึกว่าตีกันกับโรแมนติกอาจจะไม่ค่อยได้เห็นบ่อยสักเท่าไหร่อะอันนี้ตีกันหยิกหัวกันเออใช่แบบว่า
เรื่องไงมันเป็น เรื่อง
ด่ากันแบบว่าสนั่นหวั่นไหวเลยครับ แบบว่าทุกซีนต้องมีคำว่าไอ้อันนี้มีมีแน่นอนใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
แสดงว่าอยากตีกันมานานแล้ว
ก็รู้สึก อาจจะยัง
เอายัง
เพราะว่า
เอาความสนุก
เพราะว่า เหนื่อยมาก
เออ
เป็นจินเหนื่อยมากเป็นจินเหมือนเอาเออกับเออกับหมูมารวมกันนะครับ
อืม
อืม
เพราะว่าจินคือ energy เยอะด้วย แล้วก็ aggressive ด้วย
เราไม่เป็นตัวเองมั้งเหรอ
ฮะ
เออมีคีนอยู่ในนั้นไหม
เออมีมีคีนอยู่ในนั้นบ้างปะ
ไม่ไม่มีเลยครับ เหนื่อยมากทุกวันที่
เชื่อไหมพี่เชื่อปะ
ทุกทุกวันที่เข้าอ่ะคือเหนื่อยมาก ทุกวันคือแบบ oh my god แต่ก็สนุกแต่ก็เหนื่อยมากเหมือนกันแบบว่า มันรู้สึกมันมัน aggressive ตลอดเวลาเลยครับ ใช่
ยืนยันว่า
เรามือยากครับ เดี๋ยวนี้เล่นเอาใหญ่ไปเรื่อยๆทุกวันทุกวัน
หรอ
อยู่ดีก็แบบอยู่ดีไม่น่าเชื่อบางพี่เขาบอกอยู่ดีซีแบบมันวันนั้นถ่ายกันติดกันหลายๆวันแล้วซีก็แบบเออพี่เหนื่อยเนาะแล้วซีก็แบบกรี๊ดผมก็ฮะ
ไม่ได้กรี๊ดเขาเรียกว่าว้าอย่างเงี้ยตะโกนขึ้นมาเออ
อ๋อแบบเออแบบ
เออ
บู๊ไงบู๊เป็นการแบบเออบู๊เป็นการบู๊
อ้า อย่างเงี้ยพี่เป็นแบบอ้าอะไรประมาณนั้นผมก็แบบผมดิ้นออกแบบว้าว น่าจะหนักเหมือนกันนะ <laughs> ผมเลยเอ้ยซีกับนิ่งก็อาจจะดีนะอะไรเงี้ยแต่ก็ดีครับทุกคนได้เห็นมุมใหม่ๆของน้องซีอ่า
มีมีมีบ้างเวลาแบบ energy หมดอะไรเงี้ยฮะ
มี
อ่าก็แปลว่า
ใช่ใช่
ใช่
มีอ่ะโอเคยังพอมีอยู่บ้าง
มีมีครับมี
มีอยู่บ้างแต่ก็นิ่งได้ไม่นานครับ
เท่าไหร่แล้ว
สามครับ
เรื่องที่สามแล้วเป็นไงรู้มือกันมากใช่ไหมคู่นั้นเขาเจอพวกเขารู้มือเลยนะ
ใช่ โอ้รู้มือครับเรารู้มือคู่นั้นเขาเขารู้มือเขาอาจจะนิสัยคล้ายๆกันไง
รู้รู้มือรู้มือ
อ่า
แต่อันนี้ค่อนข้างจะ contrast กันสุดขั้ว
คู่นั้นเขาอาจจะซนคล้ายๆกันหน่อย
ใช่ แต่คู่นี้คือสุดยอดเลยแหละครับ
ยังไงอธิบายความว่าสุดยอดเลยนะครับ
<laughs> กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็คือสุดยอดเลยแหละครับ
เอออันนี้อธิบายให้พี่ฟังหน่อยสิครับมันสุดยอดยังไงกว่าจะถึงจุดนี้ได้
ก็ เนื่องจากที่ว่าเอาจริง
อืม
basic พื้นฐานซีเขาก็เป็นคนเงียบๆนั่นแหละครับเป็น
ค่ะ
introvert ผมเป็น extrovert แค่นี้ก็ต่างกันแล้วใช่ไหมแล้วก็สไตล์การใช้ชีวิตอะไรด้วยอะไรด้วยประมาณนั้นเนาะ ใช่แล้วก็เรื่องเรื่องเรื่องแบบว่าไลฟ์สไตล์แบบว่าผมเป็นคนจริงจังกับกับทุกอย่างซีก็เป็นคนชิลกับทุกอย่างอะไรเงี้ย
หรอ
ใช่ใช่ก็เลยแบบค่อนข้างจะ contrast กันมากก็ต้องหาตรงกลางระหว่างเรา
อ่ะไหนใครว่ามันไม่ถูกกันล่ะคะ ถูกกันนี่ หรือว่ามันเฉพาะในซีรีส์ในซีรีส์เนี่ยอาจจะไม่ถูกกันแล้วก็รักกันในตอนหลังหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ร่วมรุ้นไปพร้อม ๆ กันละกันนะ ฝากด้วยละกันกับซีรีส์เรื่องนี้ ไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกันค่ะ